การแปลงข้อความจากเอกสารมาเป็นข้อความในรูปของดิจิทัล เพื่อที่ได้ปรับปรุงแก้ไขได้นั้น NECTEC และ สวทช ด้วยให้การสนับสนุนและก็พัฒนามาเป็นโปรแกรมชื่อว่าซอฟต์แวร์อ่านไทยเวอร์ชัน 2.5 นะครับ เมื่อติดตั้งโปรแกรมนี้แล้วจะได้สัญลักษณ์เป็นออ่างสีชมพู เริ่มต้นผมจะทำการสแกนนะครับ ซึ่งการสแกนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ สามารถค้นได้จาก Google นะครับ โดยพิมพ์คำว่าดาวน์โหลด ARNTHAI 2.5 ก็จะพบแฟ้มที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ แต่เป็นรุ่น Lite นะครับ โปรแกรมอ่านไทยมีลักษณะเป็นโปรแกรมประเภท OCR หรือที่มาจากภาษาอังกฤษว่า Optical Character Recognition คือยอมรับตัวอักษรนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เราสแกนได้แล้ว เมื่อกี้ผมปล่อยทิ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วเรากด Finish จากโปรแกรมที่จะสแกน ก็จะทำการสแกนภาพนี้มาในโปรแกรมอ่านไทย สังเกตว่ามีความชัดในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับ และไม่มีอะไรรบกวน เราก็กดปุ่ม OCR ก็จะทำการแปลงจากข้อความที่เราเห็นอยู่นี้ในรูปของ Digital File มาเป็น Text File นะครับ ซึ่งสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ นี่เป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน แต่ปัญหาคือว่าความถูกต้องที่ได้นั้น ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 95% นะครับ แล้วเราก็คงต้องมาแก้ไขจุดต่างๆ ให้ถูกต้องนะครับ เราก็ทำการเซฟไฟล์ออกไป ผมก็เซฟไว้ที่เดสก์ท็อปชื่อ X นะครับ เมื่อเซฟออกไปแล้วเราก็สามารถเปิดไฟล์นี้ด้วยโปรแกรมใดๆก็ได้ เช่น WordPad ก็ได้ตัวอักษรขึ้นมาเพื่อที่ทำการแก้ไข ผมจะขยายขนาดให้เห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือว่า Copy ไปใช้ใน Microsoft Word ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ นี่คือขั้นตอนการใช้โปรแกรมอ่านไทย แปลงจากภาพมาเป็นข้อความที่สามารถแก้ไขได้ครับ